สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สองร้อยแปดสิบสาม ประเด็นสาระในคลิปนี้มาจากคำถามจากพี่น้องเกษตรกรที่ได้ติดตามผ่านช่องทางทาง YouTube และ Facebook ของชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรี นั่นก็คือประเด็นใบในระดับขนาดนี้ อยู่ในช่วงของเดือนสิงหาคม เราควรจะทำสารดีหรือไม่ ประเด็นในคำถามนี้เราก็จะมีส่วนของคำตอบนะครับ ที่อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพและได้เกิดความเข้าใจ ก่อนอื่น เราก็ต้องมาดูประเด็นในเรื่องขององค์ประกอบสำคัญ นั่นก็คือเรื่องของการพยากรณ์หรือการคาดหมายลักษณะของดินฟ้าอากาศของภาคตะวันออกหรือของภูมิภาคทวีปเอเชีย นั่นก็คืออิทธิพลของลานีญาซึ่งในส่วนของอิทธิพลของลานีญาเดิมนั้นคาดว่าจะเริ่มเข้ามามีอิทธิพล ในภาคตะวันออกหรือในประเทศไทยหรือในภูมิภาคเอเชียอยู่ที่เดือนสิงหาคม แต่ข้อมูลล่าสุดครับก็ได้มีการแจ้งจากผู้เชี่ยวชาญแล้วนะครับว่าอิทธิพลของลานีญาจะเลื่อนไปเป็นเดือนกันยายน นั่นหมายความว่าในส่วนของตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปนั้นจะมีสภาวะฝนตกหนักฝนตกต่อเนื่อง และอิทธิพลที่เดิมนั้นคาดว่าลานีญาจะมีอิทธิพลสูงสุดอยู่ในเดือนพฤศจิกายนก็เปลี่ยนแปลงนะครับเป็นเลื่อนมาเป็นในส่วนของเดือนธันวาคมและเดือนมกราคม นั่นหมายความว่าอิทธิพลของฝนจะยาวนานไปจนถึงสิ้นปี และอิทธิพลดังกล่าวจะเริ่มลดลงในเดือนกุมภาพันธ์ โดยสรุปนั่นหมายความว่าในเดือนพฤศจิกายนเดือนธันวาคม สภาวะฝนยังคงตกชุกฝนตกต่อเนื่อง ซึ่งจะมีผลต่อการออกดอกของทุเรียน ดังนั้นเราก็จะย้อนกลับมาดูในส่วนของประเด็นคำถามในภาพนี้ว่า จากกรณีของใบอ่อนที่เราเห็น ใบอ่อนเหล่านี้จะต้องใช้ระยะเวลาในการพัฒนาอีกประมาณ ยี่สิบ วัน จึงจะเป็นลักษณะของใบที่พร้อมต่อการพ่นสาร ดังนั้น ถ้าในกรณีทุเรียนแปลงนี้เป็นทุเรียนที่เคยมีประวัติการทำสาร เคยให้ผลผลิตมาแล้ว มีอายุที่มากกว่า แปด ปีขึ้นไป คำตอบคือเมื่อใบชุดนี้กางเต็มที่เราก็สามารถที่จะทำการ ให้สารหรือทำการพ่นสารก็คือฮอร์โมนแพคโคบิวทาโซนได้ วันนี้ เป็นวัน อังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ก็นั่นหมายความว่าในต้นเดือนกันยายนจะเป็นระยะเวลาของการพ่นสาร ซึ่งเมื่อ ถึงเวลา ยี่สิบ วันเราจะเห็นนะครับว่าการมองไปในทรงพุ่มใบจะเริ่มใหญ่ใบจะเริ่มกลางทรงพุ่มก็จะเริ่มปิดถือว่ามีความสมบูรณ์ที่เพียงพอ เหมือนอย่างในกรณีต้นนี้ก็เช่นเดียวกัน ทุเรียนต้นนี้อยู่ในระยะของการพัฒนาใบอ่อน อีก ยี่สิบ วัน ใบเหล่านี้จะโตเต็มที่กลางเต็มที่ทรงพุ่มก็จะเป็นทรงพุ่มปิดความสมบูรณ์ก็จะเพียงพอ สรุปคือ เราสามารถที่จะดำเนินการ ให้สารหรือทำการพ่นฮอร์โมนตัวแพคโคบิทาโซน ส่วนระยะเวลาที่จะดำเนินการนั้น เราก็ยังคงต้องไปมองว่า อิทธิพลของการให้สารจะมีระยะเวลาในการควบคุมใบอ่อนได้ สี่สิบห้า วัน หกสิบ วัน และ เก้าสิบ วัน ดังนั้น คำถามต่อมาคือแล้วเราจะใช้ฮอร์โมนตัวนี้ในอัตราความเข้มข้นเท่าไหร่ ผมก็สรุปได้ว่าต้องใช้ในอัตรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือมี ยกตัวอย่างเช่นสารชนิด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะอยู่ที่อัตรา หนึ่ง ลิตรต่อน้ำ สองร้อย ลิตร แต่ถ้าเป็นชนิด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ลิตรครึ่งต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ทำการพ่นในเดือนกันยายน สิ่งที่เราต้องเข้าใจครับคือใบจากการแทงเป็นยอดอ่อนเป็นหางปลา เมื่อถึงใบกลางเต็มที่จะใช้ระยะเวลา ยี่สิบ วันโดยประมาณ ในส่วนของกรณี ภาพนี้ถัดมา พี่น้องเกษตรกรจะเห็นนะครับว่า ความสมบูรณ์ในส่วนของทุเรียนแปลงนี้หรือต้นนี้เนี่ยความสมบูรณ์ยังไม่เพียงพอนะครับขณะนี้เขาแตกใบอ่อนใบเริ่มกลางแล้วแต่ยังเป็นทรงพุ่มเปิดเรามองไปในทรงพุ่มเรายังเห็นกิ่งก้านสาขามากมาย เหมือนเป็นทรงพุ่มโปร่งโล่ง ซึ่งตรงนี้เป็นคำตอบว่า ทุเรียนต้นนี้หรือแปลงนี้ยังไม่สามารถที่จะดำเนินการให้สารได้ ยิ่งถ้าเป็นทุเรียนที่มีอายุต่ำกว่า แปด ปีลงมา ยิ่งไม่สมควร สิ่งที่เราต้องดำเนินการคือเราอาจจะต้องสร้างใบ หรือสร้างปริมาณใบเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งรุ่นใบ ดังกล่าว เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนเราจะเห็นนะครับว่าคำว่าทรงพุ่มเปิด มองไปเห็นกิ่งก้านสาขา กรณีทุเรียนต้นนี้ เป็นคำตอบให้พอที่จะบอกได้ว่า ถึงแม้ทุเรียนต้นนี้จะแตกใบอ่อนรุ่นนี้หนึ่งรุ่นใบ แต่เรายังมีความจำเป็นที่จะสร้างคุณภาพใบอีกหนึ่งรุ่นใบเพราะฉะนั้นรวมถึงใบชุดนี้กับใบชุดหน้าจึงจะเป็นถึงสองรุ่นใบจึงจะมีความสมบูรณ์เพียงพอต่อการที่จะเราให้สารได้และเมื่อถึงเวลาตรงนั้นเราอาจจะมีการให้สารในอัตราต่ำได้ ดังในภาพที่เราเห็นนะครับ ผมย้ำว่า ถ้าท่านมองไปในทรงพุ่มเห็นกิ่งก้านสาขามีการแตกใบอ่อน เรายังต้องสร้างใบอีก เพิ่มอีกหนึ่งรุ่นใบรวมถึงรุ่นนี้เป็นสองรุ่นใบจึงจะมีความสมบูรณ์ที่ เพียงพอต่อการเจริญเติบโต และ ในส่วนของ สิ่งที่เรามองถึงแม้ว่าจะเป็นทุเรียนที่เป็นทรงพุ่มใหญ่ มีอายุมาก ในกรณีนี้เราสามารถทำได้สองแนวทาง เพราะทุเรียนต้นนี้เป็นต้นเรียนต้นใหญ่ต้นแก่มีโครงสร้างที่ทนทานต่อสิ่งแวดล้อม ถ้าเราได้ใบชุดนี้ออกมาอีก ยี่สิบ วันเราสามารถทำสารได้ นั่นคือแนวทางที่หนึ่งคือการให้โตโมฮอร์โมนตัวแพโคบิทาโซน แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราต้องการที่มีคุณภาพ เรามีการวางแผนเป็นการผลิตทุเรียนรุ่นธรรมชาติหรือรุ่นหลัง เราก็จะสามารถที่จะทำได้แนวทางที่สองก็คือ ทำใบชุดนี้ให้กางเต็มที่ แล้วเราก็จะต้องเพิ่มใบอีกหนึ่งรุ่นใบ จนกว่าจะกลายเป็นทรงพุ่มปิด เมื่อเป็นทรงพุ่มปิดก็จะเป็นทุเรียนรุ่นธรรมชาติหรือเป็นรุ่นหลัง นั่นคือแนวทางที่เราสามารถเลือกได้ตามที่พี่น้องเกษตรกรจะเป็นผู้ตัดสินใจ ซึ่งนั่นหมายความว่าเราจะมีประวัติในแต่ละพื้นที่ พื้นที่บางพื้นที่ออกดอกได้เร็วเพราะเป็นดินทราย บางพื้นที่ออกดอกช้า เพราะว่าฝนตกชุก ดังนั้นจะต้องไปนำเอาข้อมูลเหล่านี้มาเป็นองค์ประกอบ นี่คือคำตอบสาระในคลิปนี้ สวัสดีครับ